สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง สาวดอย สตอรี่ อีกหนึ่งคลิปวันนี้นางเอกของเรามาแล้วครับ จะมาแนะนำสมุนไพรอีกหนึ่งตัว เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสาวดอย สตอรี่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเรียกว่าแถวบ้านสาวดอยเรียกยาแก้ แต่ชื่อของมันจริงๆไม่รู้นะ ไม่รู้ชื่อทางวิทยาศาสตร์ชื่ออะไรของภาษาไทยไม่รู้ อันนี้เราจะมาพูดถึงกันแต่ ในที่เขาเรียกแบบบ้านๆก็คือยาแก้นั่นแหละ
แก้ปวดท้องรู้ท้อง
โลเปล่าแขวนเย่จะบอกคู่บรรยาย
อืม
อันนี้เขาบอกว่า
อืม
เอาแก้ปวดท้องนะคะ เวลาเรา กินมาทำไมหรอหนูคุณลูกแบบเราแอนเวพีเลเวเลเลกูพระเอานอนแอนพีละโทเลแอนเธอละเบเบบีโบ
พระเอา เออเทเลโลพระเอา เอออันเทละเบเบนั่นน่ะโอ้ อันเทละเบเบโอ้
อ๋อ เวลาเราไปกินอะไรที่แสลงที่มันเป็นของแสลงแล้วผิดสำแดงแล้วปวดท้องก็เอาตัวนี้มากินแก้กินส่วนไหนของมันโอแอนทำไมเลยแอนไปเลยจองเลย
อ่ะอ่ะอะไรกี่อ่ะอะไรกี่ อ่ะเลก็
อ๋อ แอนไซโบแอนคุย
อันไซ อืม
เวลาที่เราปวดท้องนะคะเราจะเอาใบมันมากินสดๆก็ได้เอามาต้มก็ได้หรือจะเอารากของมันมาฝนมาต้มก็ได้นะคะมันจะแก้ปวดท้อง
อืม
มันจะมีรสขมนะคะตัวเนี้ยแต่ว่ามันชื่อภาษาไทยอะไรเนี่ยสาวดอยก็โอ้ยลืมก็ไปถาม Google ก่อนมาถ่ายเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้คิดว่าเพื่อนๆเดี๋ยวกูรูทั้งหลายน่าจะรู้อยู่นะเดี๋ยวสาวดอยจ่อใบให้ดูนะเห็นไหม เนี่ยใบจะเป็นแบบนี้เขาเรียกทางนี้เขาก็จะเรียกกันแบบง่ายๆคือยาแก้นะคะยาแก้นั่นแหละแก้แบบแก้ของผิดสำแดง
เบตเก้าโอเบตเก้านะอันช่างเยแค่นะอันตรายก็เบทนังแน่
อ๋อถ้าเขาบอกว่าถ้าเป็นไอเหมือนกับว่าเป็นไอ
อืม อันถ้าสั่งเพชรโน
หรือว่าไปกินอะไรที่มัน แสลงอะทุกอย่างแล้ว มันเกิดไอนะคะบางคนก็แบบกินเนื้อไก่หรือว่ากินอะไรที่มันผิดสำแดงแล้วเกิดอาการไอขึ้นมาให้รีบเอาใบอันเนี้ยมาเคี้ยวเคี้ยวกินไม่เป็นไรจะหายทันที
อืม อ่าอ่า อืมไอ
อันเนี้ยฟังนะคะเนี่ย
อันละอาหารจังทีนะ
ก็กินถ้ามีให้กินก็กินทันทีกินตอนที่มันมีเลยค่ะแล้วก็คือมันเป็นยาแก้นะคะมันเป็นสมุนไพรที่ช่วย
อืม
มีสรรพคุณทางยาก็คือช่วยแก้แสลง แต่ว่าอันนี้
แก้ปวดท้องรู้ท้องอืม
รู้สึกว่าแม่ลูกอ่อนทั้งหลายนี่สาวดอยเองเมื่อก่อนตอนที่ลูกเล็กก็มีติดไว้ประจำเลยแต่อันนั้นจะเป็นรากจะเป็นส่วนของรากของมัน ก็คือรากของมันจะเอามาฝนเอามาไว้ฝนกิน ประจำเพราะว่าแม่ลูกอ่อนนี่จะกินอะไรผิดสำแดงไม่ได้เพราะว่ามันลูกกินนม แล้วลูกก็จะเป็นด้วยอย่างเงี้ยบางทีแม่ยังไม่เป็นลูกเป็นละ อ่ะทำไมเราดอ
อ่าเหรอโอ้มาละอืม
ปุ้ยรอยา วันนี้ขอบคุณนะคะ คุณน้าคนสวยนางเอกคลิปของเราช่วยมาบรรยายสรรพคุณสาวดอยเป็นผู้แปล ให้เสียงภาษาไทยโดยสาวดอยสตอรี่ <laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามวันนี้ก็เป็นสมุนไพรภูมิปัญญาชาวบ้านเอาแบบแนะนำกันแบบบ้านๆนะคะ บอกว่าเป็นยาก็คือยาสามัญประจำบ้านเป็นยาบ้านๆนี่แหละค่ะไม่ได้อ้างอิงทางวิทยาศาสตร์เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะแล้วอย่าลืมไปกดติดตามดูข่าวสารที่ช่องขี้เมียงชาแนลไปเรื่องเป็นเล่ายอดสง่าแฟมิลี่และช่องชัยชัยแฟมิลี่ช่องสาวมณีชาแนล อันนี้เป็นการวิเคราะห์เนาะแล้วก็ไป พวกเราเหล่า FC ก็แว้นไปกกอกเกือบทุกช่องนะสาวดอยก็แว้นนะคะ แล้วก็ไปในส่วนของเพื่อนช่วยเพื่อนไปดูคลิปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ